สวัสดีค่ะนักเรียน เนื้อหาในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะคะ ความหมายของการค้าระหว่างประเทศคืออะไร การค้าระหว่างประเทศก็คือการขายสินค้าผ่านเขตแดนของชาติค่ะ มันจะมีลักษณะสองอย่างคือถ้าเรานำสินค้าของเรา ข้ามเขตแดนไปยังชาติอื่น เราเรียกสินค้าส่งออกนะคะถ้าประเทศอื่นเขานำสินค้าของเขาข้ามเขตแดนมายังประเทศเรา เราเรียกสินค้านำเข้านะคะ ทีนี้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุของการค้าระหว่างประเทศเกิดจาก 3 สาเหตุใหญ่นะคะ 1 ก็คือความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ค่ะ อันที่ 2 คือความแตกต่างทางทรัพยากรธรรมชาติ อันที่ 3 คือความชำนาญในการผลิตเฉพาะอย่างนะคะ 3 อย่างนี้เรารวมเรียกว่าความได้เปรียบเชิงสมบูรณ์ค่ะ ทีนี้เรามาดูทีละอย่างนะคะว่า 3 อย่างนี้จะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากอันแรกก่อนคือคำว่าความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ค่ะ ความแตกต่างทางภูมิศาสตร์มีผลต่อการค้าระหว่างประเทศอย่างไรนะคะ เรียนดูสมมุติว่าประเทศ ที่อยู่ในเขตร้อนเนี่ยนะคะเขาลักษณะภูมิอากาศของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับการปลูกข้าวเจ้านะคะขณะเดียวกันถ้าประเทศในเขตอบอุ่นเนี่ยลักษณะภูมิอากาศของเขา ปลูกข้าวสาลี สามารถปลูกข้าวสาลีได้ผลดี ที่นี่ถามว่าแล้วเขตร้อนเนี่ยปลูกข้าวสาลีได้ไหมก็ได้ แต่เราอาจจะเสียต้นทุนสูงขึ้นอย่างเช่นต้องทำให้อากาศมันเย็นลงใช่ไหมคะ ส่วนเขตอบอุ่นล่ะ ถ้าเกิดเขาจะปลูกข้าวเจ้าเขาก็ทำได้ แต่ว่าเขาอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทำแต่นำสินค้ามาแลกเปลี่ยนกันค่ะ นี่คือความแตกต่างในเรื่องของสภาพทางภูมิศาสตร์นะคะ ต่อไปอันที่2ค่ะ คือความต่างในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ประเทศใดมีทรัพยากรธรรมชาติแบบใดถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้เปรียบในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ ในภาพที่นักเรียนเห็นนะคะนักเรียนดูว่าสมมุติว่าประเทศนี้เนี่ยเขามีแหล่งน้ำค่ะ เขาจะจับปลาได้ เพราะฉะนั้นปลาที่เขาจับได้จะราคาถูกใช่ไหมคะ ขณะที่อีกประเทศหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ไกลแหล่งน้ำ ถ้าจะมาจับปลาเขาต้องเดินทางมาไกลต้นทุนในการมาจับปลาจะสูง แต่เขามีแร่เหล็กค่ะ เขาก็จะเอาแร่เหล็กไปขายให้กับประเทศที่จับปลาได้ เห็นไหมคะ นี่คือความต่างในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ที่ทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศคือความชำนาญในการผลิตเฉพาะอย่างนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น ญี่ปุ่นมีความชำนาญในการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ นะคะเขาก็จะขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าเขาชำนาญต้นทุนย่อมจะต่ำกว่านะคะไทยมีความชำนาญในการผลิตอาหารสำเร็จรูปนะคะเราก็จะขายสินค้าประเภทอาหารสำเร็จรูปให้กับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ให้กับไทย นะคะนี่คือ3สาเหตุที่ก่อให้เกิดการค้าระหว่างประเทศซึ่งครูบอกว่าเขาเรียกมันว่าความได้เปรียบเชิงสมบูรณ์ค่ะทีนี้การค้าระหว่างประเทศนั้นจะมีอยู่2วิธีการค่ะวิธีการแรกเขาเรียกนโยบายการค้าคุ้มกันนะคะวิธีการที่2เขาเรียกนโยบายการค้าเสรีค่ะทั้ง2อย่างต่างกันอย่างไรค่ะอันแรกก่อนคือคำว่านโยบายการค้าคุ้มกันค่ะนโยบายการค้าคุ้มกันจะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะนโยบายการค้าคุ้มกันจะมีลักษณะอันแรกคือจะต้องมีการตั้งกำแพงภาษีค่ะ2จะต้องมีการควบคุมโควต้าการนำเข้าส่งออกค่ะ3จะต้องอุดหนุนผู้ผลิตหรือผู้ส่งออกนะคะ4จะต้องควบคุมการแลกเปลี่ยนตราต่างประเทศ5ทุ่มตลาดเพราะฉะนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้ก็ถือว่าเป็นค้าคุ้มกันแล้วนะคะไม่ต้องครบทุกอย่างก็ได้ค่ะที่เล่นมาดูคำอธิบายทีละอย่างนะคะอันแรกก่อนคือเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีค่ะตัวอย่างเช่นสมมติว่าประเทศไทยเราผลิตรถยนต์ได้ต้นทุนในการผลิต 100,000 บาทค่ะเดียวกันญี่ปุ่นเขาก็ผลิตรถยนต์ได้เหมือนกันต้นทุนในการผลิตของเขา 100,000 บาทเหมือนกันถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ ปัญหาที่ตามมาคือคนไทยอาจจะอยากซื้อรถญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยก็เลยหาวิธีการว่าทำอย่างไรดีเวลาสินค้าญี่ปุ่นเข้ามาเราจะได้ คุ้มครองอุตสาหกรรมภายในประเทศได้ก็คือการตั้งกำแพงภาษีอย่างเช่นถ้ารถนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยเราตั้งกำแพงภาษี 300% แสดงว่าสินค้าญี่ปุ่นที่จะมาขายไทยต้องราคา 300,000 บาทใช่ไหมคะ 300,000 บาทขึ้นไปมันถึงจะขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยนะคะกรมศุลกากรก็จะเป็นผู้รับเงินรัฐบาลไทยก็ได้เงินนะคะต่อไปนโยบายการค้าคุ้มกันแบบที่2คือควบคุมโควต้าการนำเข้าส่งออกตัวอย่างเช่น คนไทยจะนำเข้ารถไฟฟ้าจากประเทศจีนนะคะ ถ้าเป็นค้าคุ้มกันเนี่ยเขาจะควบคุมการนำเข้าส่งออกมาค่ะว่า ปีหนึ่งเนี่ยคนไทยจะซื้อสินค้าที่เป็นสินค้านำเข้าประเภทรถยนต์จากจีนได้แค่ไม่เกินปีละ100,000 คันนี่คือคำว่าควบคุมโควต้าการนำเข้าและส่งออกนะคะต่อไปนโยบายการค้าคุ้มกันแบบที่3ค่ะคือการอุดหนุนผู้ผลิตและผู้ส่งออกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยนะคะแล้วเราจะนำเข้าเครื่องจักรที่ผลิตรถยนต์มาจากต่างประเทศรัฐบาลบอกว่า ถ้าคุณนำเข้ามาเนี่ยภาษีนำเข้าเนี่ยเราจะไม่เก็บจากคุณนี่แสดงว่าเป็นการอุดหนุนผู้ผลิตและผู้ส่งออกค่ะแบบนี้เป็นค้าคุ้มกันนะคะต่อไปค่ะ มีการควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างเช่นสมมุติว่า เราจะแลกเงินวอนของเกาหลีนะคะ วันหนึ่งเนี่ยให้แลกไม่เกิน1 ล้านวอนอย่างนี้แปลว่าเราจะซื้อสินค้าของเกาหลีได้ไม่เกินวันละ1 ล้านวอนนะคะนี่แสดงว่าควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศก็เป็นนโยบายการค้าคุ้มกันประเภทหนึ่งค่ะอีกประเภทหนึ่งที่เป็นการค้าคุ้มกันเขาเรียกการทุ่มตลาดค่ะคำว่าทุ่มตลาดนี่คืออะไรเอ่ยทุ่มตลาดแปลว่าถ้าเราจะขายสินค้าของเราเนี่ยนะคะให้สู้กับประเทศคู่แข่งได้เราจะขายสินค้าเราในราคาที่ต่ำกว่าประเทศคู่แข่งค่ะ พอสินค้าเราราคาต่ำกว่าประเทศคู่แข่งแล้วประเทศคู่แข่งเขาขายสินค้าไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้เขาเลิกกิจการไปเราก็ขึ้นราคาสินค้าของเราได้ค่ะ นะคะนี่คือคำว่าทุ่มตลาดนะคะทีนี้ต่อไปนั่นดูว่านโยบายการค้าเสรีล่ะมีลักษณะยังไงมี3ลักษณะนะคะที่1คือต้องผลิตแบบแบ่งงานกันทำค่ะ2ต้องไม่มีการเก็บภาษี3ต้องไม่ให้สิทธิพิเศษทางการค้าค่ะนี่คือนโยบายการค้าเสรีทั้ง3แบบนะคะที่ครูจะอธิบายทีละอย่างว่ามันหมายถึงอะไรคำว่าผลิตแบบแบ่งงานกันทำตัวอย่างเช่นสมมติว่าอันนี้เป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปคนนี้จะทำหน้าที่ตัดอย่างเดียวค่ะตัดผ้าอย่างเดียวคนนี้ทำหน้าที่เย็บผ้าอย่างเดียวคนนี้ทำหน้าที่สอยและติดกระดุมอย่างเดียวแสดงว่าความชำนาญมันจะสูงแล้วต้นทุนการผลิตต่อตัวจะต่ำอันนี้เรียกผลิตแบบแบ่งงานกันทำนะเมื่อต้นทุนต่ำเราก็สามารถไปขายแข่งคนอื่นได้ค่ะ ต่อไปค่ะนโยบายการค้าเสรีวิธีการที่2คือการไม่เก็บภาษีค่ะไม่มีการเก็บภาษีหรือถ้าเก็บก็ต้องเก็บในอัตราที่ต่ำนะคะ วิธีการที่3ค่ะก็คือได้วิธีการไม่ให้สิทธิพิเศษทางการค้ากับใครนะคะที่ตัวอย่างเช่นประเทศไทยได้สิทธิ พิเศษด้านการค้าหรือเขาเรียกว่าได้ GSP จากสหรัฐอเมริกาในเรื่องสินค้าเกษตร มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าถ้าเราส่งสินค้าเกษตรไปสหรัฐอเมริกาเราจะไม่ต้องจ่ายภาษีค่ะแต่ถ้าลาวส่งเข้าไปลาวก็ต้องจ่ายภาษีอย่างนี้แสดงว่าให้สิทธิพิเศษกับไทยเป็นนโยบายการค้า เสรีไหมคะไม่ใช่ค่ะต้องไม่ให้สิทธิพิเศษใครเลยเท่ากันหมดเลยนะคะอ้าวทีนี้ต่อไปนักเรียนดูว่าแล้วนโยบายการค้าไทยเป็นยังไงนะคะนโยบายการค้าไทยจะค้าโดยเอกชนนะคะค้าคุ้มกันแล้วใช้พิกัดภาษีทั้งอัตราเดียวและอัตราซ้อนเมื่อกี้คุณครูลืมอธิบายไปว่าค้าเสรีมีจริงไหมในโลกไม่มีจริงค่ะค้าเสรีเป็นค้าในอุดมคติถึงแม้ว่าเวลาเราค้ากับหลายประเทศบอกจะแบ่งกลุ่มการค้าเป็นเขตการค้าเสรีก็ตามนะมันจะเสรีเฉพาะกลุ่มตัวเองไม่ได้เสรีกับทุกประเทศนะคะถ้าเสรีแบบบางกลุ่มไม่ใช่ค้าเสรีแล้วแต่เป็นค้าคุ้มกันนะคะ ประเทศไทยนั้นค้าคุ้มกันใช้พิกัดภาษีแบบอัตราเดียวและอัตราซ้อนมันหมายความว่ายังไงภาษีพิกัดอัตราเดียวเนี่ยนะคะความหมายมันหมายความว่าถ้าเรานำเข้าสินค้าจากประเทศกลุ่มใดก็ตามนะคะถ้าเป็นรถยนต์เราเก็บภาษีอัตราเดียวกันหมดค่ะ ร้อยละ300ก็เท่ากันหมดทุกประเทศที่ส่งเข้ามานะคะภาษีพิกัดอัตราซ้อนหมายความว่าสินค้าชนิดเดียวกันเนี่ยถ้า นำเข้าจากประเทศกลุ่มต่างกันเก็บคนละอัตราอย่างเช่น เครื่องสำอางถ้ามาจากประเทศกลุ่มอาเซียนเก็บร้อยละ10ถ้ามาจากนอกกลุ่มอาเซียนเก็บร้อยละ20นี่คือคำว่าภาษีพิกัดอัตราซ้อนค่ะทีนี้เรียนดูคำถามค่ะคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ 1. ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศข้อ 1 แต่ละประเทศในโลกมีระบบเศรษฐกิจที่แตกต่างกันจึงต้องแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน 2. ประเทศที่ส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตรจะขาดดุลการค้ากับประเทศคู่ค้าเสมอเนื่องจากเป็นสินค้าที่มีมูลค่าต่ำข้อ 3 ทุกประเทศพยายามพัฒนาการผลิตเพื่อให้ต้นทุนต่ำเพื่อสามารถส่งออกสินค้าได้ทุกชนิดเป็นการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ 4. พลเมืองแต่ละประเทศมีความชำนาญในการผลิตสินค้าต่างชนิดกันและมีความต้องการบริโภคสินค้าหลากหลายจึงเกิดการค้าระหว่างกันข้อ 5 การค้าระหว่างประเทศทำให้เกิดการเลียนแบบทางการบริโภคเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าให้ประเทศกำลังพัฒนาส่งสินค้าไปขายยังพัฒนาแล้วได้มากขึ้น ข้อนี้คำตอบน่าจะเป็นข้ออะไรคะที่อธิบายไปน่าจะเป็นข้อ 4 ค่ะเพราะประเทศแต่ละประเทศก็ชำนาญในการผลิตไม่เหมือนกันและเราก็ต้องการสินค้าที่ไม่เหมือนกันค่ะข้อที่ 2 ค่ะความแตกต่างกันตามข้อใดไม่ใช่ ปัจจัยหรือสาเหตุทำให้แต่ละประเทศต้องหันมาค้าขายกัน 1. ศาสนาวัฒนธรรม 2. สภาพทางภูมิศาสตร์ 3. ต้นทุนในการผลิตสินค้า 4 ชนิดและปริมาณทรัพยากร 5. ความรู้และความสามารถในการผลิตนั้นตามที่อธิบายเมื่อกี้ก็คือข้ออะไรคะที่ไม่ใช่ก็คือข้อ 1 ค่ะศาสนาและวัฒนธรรม ข้อ 3 ค่ะนโยบายใดจะทำให้ประเทศมีศักยภาพและ ความได้เปรียบในการแข่งขันด้านการค้าระหว่างประเทศได้มากที่สุด ข้อ 1 ใช้นโยบายการค้าคุ้มกันการผลิต ข้อ 2 ระดมเงินออมเพื่อการลงทุน ข้อ 3 ชำระหนี้ต่างประเทศก่อนกำหนด 4 การพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ข้อไหนคะ น่าจะเป็นข้อ 1 ใช่ไหมคะนโยบายการค้าคุ้มกัน เพราะเราจะได้ เงินจากภาษีนั้นค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อใดคือประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศตามนโยบายการค้าเสรีค่ะ ข้อ 1 เศรษฐกิจของประเทศต่างๆที่ทำการค้ากันจะมีเสถียรภาพมากขึ้น ข้อ 2 แต่ละประเทศจะมีการค้ากันจะไม่ประสบปัญหาการว่างงาน 3 ก่อให้เกิดการกระจายผลประโยชน์ไปยังประเทศที่ทำการค้าอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ข้อ 4 สินค้าที่แต่ละประเทศส่ง ออกสินค้าที่ประเทศมีความชำนาญในการผลิตและมีต้นทุนต่ำ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศน่าจะเป็นข้อ 4 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดถือว่าเป็นมาตรการของนโยบายการค้าเสรี 1 เก็บภาษีนำภาษีเข้าในอัตราต่ำ 2 ให้เงินอุดหนุนผู้ผลิตในประเทศ 3 ไม่เก็บภาษีสินค้าที่ส่งไปขายประเทศที่ยากจน 4 ให้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศได้ทุกชนิดดูนะคะว่านโยบายการค้าเสรีนี่น่าจะเป็นข้อ อะไรคะ น่าจะเป็นข้ออันนี้ได้ไหมไม่เก็บภาษีสินค้าที่ส่งขายประเทศที่ยากจน อันนี้แสดงว่าเหมือนให้ GSP เมื่อกี้ใช่ไหมคะ จึงไม่ใช่ค้าเสรีฉะนั้นน่าจะเป็นข้อ 1 ค่ะ เก็บภาษีเนี่ยในอัตราต่ำหรือไม่เก็บเลย อย่างข้อ 4 ให้นำเข้าสินค้าตามประเทศทุกชนิดนี้ไม่ได้บอกว่าภาษีเก็บหรือไม่เก็บนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ข้อใดเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายประเทศใช้นโยบายการค้าแบบคุ้มกัน ข้อที่ 1 ว่าสินค้าเข้ามีมูลค่าสูงกว่าสินค้าออกมาก 2 ตลาดสินค้าออกขยายตัวในอัตราต่ำ 3 ผู้ผลิตต่างประเทศค้าขายเอาเปรียบผู้ผลิตในประเทศ ข้อ 4 รัฐบาลต้องการเพิ่มรายได้จากการเก็บภาษีสินค้าเข้า เหตุผลที่ทำให้หลายประเทศใช้นโยบายการค้าคุ้มกันก็เพราะ น่าจะเป็นข้อที่ 4 นะคะ รัฐบาลต้องการเพิ่มรายได้จากการเก็บภาษีค่ะ โอเคค่ะ ใน EP นี้เราจบกันเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ